ต่อสู้เรื่องพรบเป็นการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพรบมากกว่าค่ะ เราไม่มีการต่อสู้ค่ะ เพราะว่าสิทธิเรื่องพรบเนี่ยมันเป็นความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันมากกว่า
เรามองว่าสังคมมองเราเรายังไง
คนในสังคม เขาอาจจะไม่ทราบก็ได้นะคะ ว่าเราเนี่ยมีคู่รักที่ยั่งยืน แล้วก็มีการใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆค่ะ แล้วพรบเนี่ย สิ่งที่เราทำร่วมกันนี่คือเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ในอนาคตเนี่ยคู่ของเราเนี่ยอาจจะได้หยิบเอามาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นที่คู่ใดเขาจะต้องเมื่อได้พรบนี้มาแล้วทุกคนต้องมาแต่งงาน เพราะว่าคู่หญิงชายเนี่ยเมื่อแต่งงานก็บางคู่ก็ไม่ได้จดทะเบียนเหมือนกัน เราสร้างความเท่าเทียมให้มากกว่านะคะ
แต่ถ้าเป็นการจดทะเบียนได้ก็ก็จะ
ใช่
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าจดทะเบียนมันจะทำให้คนรู้สึก
มันเป็นเครื่องมือ
เอ่อ ความสัมพันธ์หรือครอบครัวเขามีความมั่นคงไม่กังวล และสามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ดีขึ้น ไม่ต้องคอยกังวลกับเรื่องว่า เอ๊ะ เอ่อ อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้จะขอไปประกันชีวิตให้กับคู่ชีวิตก็ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบาง บางบริษัทอาจจะรับ แต่จริงๆเรานึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะเคลมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้รับการคุ้มครอง
เรามองความยั่งยืนของคู่รักหรือเราเรียกว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ย อย่างดีกับความยั่งยืนกับ
ไม่ต่างกับหญิงชายอะค่ะ เพราะว่าหญิงชายที่รักยั่งยืนก็มี รักไม่ยั่งยืนแค่สองสามวันเลิกกันเลยก็มี
จบวันนี้ก็เลิกพรุ่งนี้ก็มี
คือใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออันนี้เป็นเรื่องของความรักแล้วก็ของแต่ละคู่แต่ละคนนะคะ ไม่อยากจะมาแบ่งว่า อ๋อ นี่เป็นเพราะว่าเฉพาะหญิงชายถึงยั่งยืนไม่ใช่อะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่คู่แบบของเราที่ยั่งยืนก็มี ที่ไม่ยั่งยืนก็มี ถ้าเขาไม่ยั่งยืนเขาคงไม่อยากจดค่ะ การอยากจะบอกนิดนึงว่าการจดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องของคนบางคู่เท่านั้นที่ตั้งใจจะใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆ มีคู่รักอีกมากมายไม่ได้สนใจที่จะจดทะเบียนสมรสก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลกันและกันควรจะได้รับการรับรองจากกฎหมาย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามาช่วยแม้ว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้เลยแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มาแสดงตัวมาให้รับรู้ว่าเออพวกเราเนี่ยยังต้องการสิทธิให้เท่ากับเพศอื่นเหมือนกันนะคะเพราะเราก็มีหัวใจมีความรักเหมือนกันถ้าวันหนึ่งสังคมเห็นว่าเออสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยประสบผลสำเร็จวันนั้นเนี่ยเราน่าจะมีความรู้สึกว่าเออสังคมเนี่ยแหละที่เรียกว่าเท่าเทียมมันเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะอืม
ครับนี่ก็คือความรักของกลุ่มเครือข่ายความหลากหลายทางเพศและความรักไม่แบ่งชนชั้นความรักก็ไม่ได้แบ่งว่าใครเป็นใครหญิงหรือชายนะครับเพราะฉะนั้นความรักย่อมเท่าเทียมสิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือเรียกร้องเรื่องของความรักที่มีความงดงามเหมือนเหมือนกันกับชายและหญิงในวันในวันนี้ที่ควงคู่กันมาจดทะเบียนนะครับหากเขาได้รับสิ่งเหล่านี้ครับคิดว่าก็คงเป็นที่น่ายินดีของสังคมนะครับสังคมโปรดเข้าใจครับในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ